วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนกแก้วที่ได้รับขนานนามว่าเป็นนกแก้วผี จะเป็นนกแก้วอะไร มาดูกันเลยครับ นกแก้วชนิดนี้มีชื่อเรียกว่านกแก้วเพสเกตหรือที่รู้จักกันในชื่อนกแก้วแดร็กคูลา เป็นนกแก้วสายพันธุ์เฉพาะถิ่นที่พบได้ในป่าฝนภูเขา และป่าดิบชื้น ในนิวกินี ซึ่งนิวกินีจะเป็นเกาะทางตอนเหนือของแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลีย นกแก้วเพสเกตเป็นหนึ่งในนกแก้วสายพันธุ์ที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจมากที่สุดของปาปัวนิวกินี นกแก้วชนิดนี้กระจายพันธุ์อย่างกว้างขวาง แต่เป็นหย่อมๆ ในป่าที่ราบลุ่ม และป่ากลางภูเขา การประมาณจำนวนประชากรที่แน่นอนยังไม่แน่นอน แต่จากการประมาณการชี้ให้เห็นว่าอาจมีประมาณ 21,000 คู่ ทั่วนิวกินี ปัจจุบันจัดนกแก้วสายพันธุ์นี้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ นกแก้วเพสเกตเป็นนกแก้วขนาดใหญ่ มีความยาวรวมประมาณ 18 นิ้ว และน้ำหนัก 680 ถึง 800 กรัม นกแก้วเพสเกตมีขนาดค่อนข้างใหญ่ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว พวกเขาจะมีขนาดใกล้เคียงกับนกแก้วคอกคาทูอัมเบรล่า
ขนของมันเป็นสีดำ มีเกล็ดสีเทาที่หน้าอก ท้องสีแดง ขนคลุมหางส่วนบนและแผงปีก ตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะมีจุดสีแดงที่หลังตา ซึ่งไม่พบในตัวเมีย ตัวผู้สามารถแยกแยะจากตัวเมียได้จากจุดสีแดงบนขนหัวหลังดวงตา ลองมาดูภาพเปรียบเทียบกันนะครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับนกแก้วชนิดอื่น นกแก้วเพสเกตมีหัวเล็กผิดปกติ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะผิวหน้าสีดำเปลือย และจะงอยปากยาวเป็นง่ามซึ่งใช้สำหรับกินผลไม้ รูปร่างคล้ายนกแร้ง นกแก้วเพสเกตเป็นสัตว์กินผลไม้เป็นหลัก โดยกินมะเดื่อเพียงไม่กี่สายพันธุ์เท่านั้น ในบางพื้นที่มีรายงานการพบการกินดอกไม้และน้ำหวานด้วย นกแก้วเพสเกตจะอพยพตามฤดูกาลเพื่อตอบสนองต่อผลไม้ที่มีอยู่ ส่วนหัวที่เปลือยเปล่าจึงน่าจะมีการปรับตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการพันกันของขนจากผลไม้เหนียวๆ นกแก้วชนิดนี้มีเสียงร้องที่แหบพร่า คล้ายกับเสียงร้องที่แหบพร่าของนกค็อกคาทู โดยมักเรียกว่าเป็นเสียงคำราม และมักร้องเสียงยาวบ่อยครั้งในขณะบิน
ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมการผสมพันธุ์ในป่า แต่โดยทั่วไปแล้วจะวางไข่สองฟอง ในรังบนต้นไม้กลวงขนาดใหญ่ นกแก้วแพสเกตมักพบเป็นคู่หรือเป็นกลุ่ม สูงสุด 20 ตัวขณะบิน พวกมันจะกระพือปีกอย่างรวดเร็ว และร่อนสั้นสลับกัน นกแก้วสายพันธุ์นี้ได้รับการคุ้มครอง เนื่องจากอยู่ในสถานะอนุรักษ์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ขนที่สวยงามของพวกมันทำให้พวกมันตกเป็นเป้าหมายของนักล่า ในพื้นที่ดั้งเดิมของพวกมัน ขนของพวกมันถูกนำไปใช้ทำเครื่องประดับศีรษะสำหรับพิธีกรรม วัฒนธรรมพื้นเมืองกว่า 800 วัฒนธรรมในปาปัวนิวกินี ยังคงใช้ขนนกเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องประดับทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจังหวัดชิมบูและจิวากา มีชื่อเสียงในการใช้ขนนกอย่างฟุ่มเฟือยในเครื่องประดับศีรษะ ซึ่งอาจประกอบด้วยขนนกได้ตั้งแต่ 10 ชนิดขึ้นไป ในจังหวัดเหล่านี้ ขนนกสีแดงสดของนกแก้วเพสเกตมักจะพบเป็นเครื่องประดับศีรษะเสมอ นกแก้วเพสเกตในตลาดมืดมีราคาอยู่ระหว่าง 10,000 ถึง 15,000 ดอลลาร์สหรัฐ เหตุผลอีกประการหนึ่งที่ทำให้มีราคาสูงก็คือ รูปลักษณ์ที่โดดเด่นของนกแก้ว โดยเฉพาะขนสีดำและสีแดง และใบหน้าที่ไร้ขน ทำให้นกแก้วชนิดนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสม สิ่งสำคัญที่ต้องทราบก็คือ นกเหล่านี้เป็นนกป่าที่ไม่แนะนำให้เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง เนื่องจากคาดเดาได้ยากและมีความต้องการทางโภชนาการเฉพาะ เช่น กินเฉพาะมะเดื่อ ดอกไม้ และน้ำหวานบางชนิดเท่านั้น นกแก้วชนิดนี้อยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์และได้รับการคุ้มครอง ปัจจุบัน นกแก้วเพสเกตยังมีจำนวนน้อย แต่ก็ได้รับการอนุรักษ์และฟื้นฟู ต่อไปเราคงได้เห็นนกแก้วสวยๆ แปลกๆ อย่างนกแก้วเพสเกตกันมากขึ้นนะครับ ในคลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาเสนอกันอีก รอติดตามกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ